ปาดหน่อไม้ปีนี้ ออกคักออกเนี่ย เออ มันได้เวลาตัดไปขายอ่ะต้น ถางออกจักหน่อยกันน่ะคือมาหกคักเนี่ย โอ้ย
เป็นไง
ไม่หนัง
ข่อยขอหน่อไม้เลยเด้อ
ขอหน่อไม้
เออข่อยสิเอาไปแกง
โอ้ย กำลังว่าสิตัดไปขายพอดี มาซื้อสิ
ข่อยมาหอดบ้านปานนี้แล้วเจ้าก็ให้ข่อยจักหน่อแหน่ข่อยเอาไปแกง
โอ้ยนี่นี่ก็มามึนแต่ว่าว่าสิขายปานใดก็สิมาขอ โอ้ย
อายเนาะ หน่อเดียวนึงดอกเนาะ
โอ้ยกูละเบี้ยละนายเนาะ ว่ากระเทือนก็ตัดใส่ถุงเอาซะ
ขั้นต่ำข่อยใส่เต็มถุงเลยเด้ออ้ายเด้อ
ปาด ใส่บาทนี่เขาบอกใส่ปานใดก็ยังบ่ฮู้จักนะ เงืดเนาะมันก็มึนครับมึนเนี่ย
เอา เพราะว่ามันเจ้าเว้าอีหลีเนาะ
ขุดเอาให้เบิดซะซั่น บ่ขายหัวมันแล้วล่ะ
ให้เบิดอีหลีที่อ้าย
ได้ก็เอารถ
ไปตัดเอาเลยเด้อบัดนี้เด้อ ใส่มีดเจ้าอยู่ไสล่ะ ได้ของฟรีล่ะ เดี๋ยว